เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 25 กันยายน 2565 ฝนยังคงตกทุกวันนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเช็คสภาพฝนฟ้าอากาศ ว่าบ้านเรามีฝนตกหนักบ้างหรือไม่นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง มาเปิดขั้นตอนเช็คสิทธิ์ประกันอุบัติเหตุให้ชาวสวนยางกับ 1.7 ล้านราย ตรวจสอบรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการประกันอุบัติเหตุกลุ่ม ประจำปี 2565 นะคะล่าสุดนายณกรผู้ว่ากยทนะคะเผย ผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดกว่า 1.7 ล้านราย มาดูกันนะคะว่าใครมีสิทธิ์บ้าง และสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ไหนใครมีปัญหาติดต่อกยทสาขาใกล้บ้านนะคะ อย่าลืม และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 16 กันยายน 2565 นายณกร ตรรกวิรพัทผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยได้แจ้งถึงความคืบหน้า การจัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่ม เพื่อเป็นสวัสดิการอื่นๆของเกษตรกรชาวสวนยางประจำปี 65 นะคะ ว่ากยทได้ดำเนินการจัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียนกับกยทในปี 2565 จำนวน 1,709,592 ราย ทั่วไทยนะคะ โดยให้ความคุ้มครองแล้ว ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 65 จนถึง 14 กันยายน 2566 นะคะ โดยได้แบ่งออกเป็นคุ้มครองกรณีสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ทุพพลภาพถาวรอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุนะคะ ถูกฆาตกรรมและถูกทำร้ายร่างกาย โดยผู้เสียหายไม่ได้มีเจตนาให้เกิดขึ้น เพื่อหวังรับเงินเอาประกันภัย รวมถึงอุบัติเหตุจากการขับขี่โดยสารรถยนต์สูงสุดรายละ 500,000 บาท นอกจากนี้นะคะยังได้ขยายการคุ้มครองอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์สูงสุดรายละ 250,000 บาท นอกจากนี้กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าปลงศพรายละ 30,000 บาท ซึ่งบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ได้รับการจัดทำประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มในปี 2565 หลังจากผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งนี้กยทสามารถตรวจสอบรายชื่อเกษตรกร ชาวสวนยางที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการประกันอุบัติเหตุกลุ่ม 1.7 ล้านรายง่ายๆนะคะ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นกดค้นหา และในส่วนของลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปอย่าลืมนะคะ ลิงก์ในการตรวจสอบสิทธิ์จะอยู่ใต้คลิปนี้